สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับนี่เกมที่ชื่อว่า Soulmask นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World สามารถสร้างบ้านครับของนู่นนี่นั่นได้นะครับมีเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นนะครับรองรับผู้เล่นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ คนเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Sandbox นั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นออนไลน์นั่นเองท่านผู้ชมครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็เล่นกับผู้เล่นอื่นได้นะครับนะอันนี้จะเป็นตัวละครที่เขาแบบไม่ได้อยู่ในเกมนะแล้วก็จะมีบ้านที่ผู้เล่นอื่นสร้างไว้นะเรามาดูก่อนอ่ายังค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่าทำไมโดดขึ้นมาไม่ได้โอเคอันนี้จะเป็นบ้านที่เขาสร้างขึ้นมานะอันนี้ช่วงแปดโมงเช้านะครับแต่มันค่อนข้างมืดเพราะว่ามันเต็มไปด้วยหมอกนะอาจจะต้องรอแบบช่วงอ่าสิบโมงหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับจะมีภารกิจนะเราสามารถเก็บพวกอ่าไอเทมของต่างๆพวกนี้ได้นะครับตรงเนี้ยเห็นปะเราเดินเข้าไปนะครับกด E หรือแบบเนี้ยมันจะเก็บพวกเชือกพวกอะไรพวกเนี้ยให้เรานะถือว่าทำได้โอเคอยู่นะครับนะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center มาเดี๋ยวหาของก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ craft ของนะอ่าได้ของมาประมาณนี้แล้วนะครับ ที่ตัว craft ได้ไหมเนี่ยอ่ามีเทมนะครับ กดทีมั้ง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับ มันจะมีอยู่สองฝ่ายเนาะ ฝ่ายนี้นะครับน่าจะเป็น stat ตัวละครนะนะครับ ค่าความสามารถนะก็น่าจะแบ่งเป็นสายๆนะครับ combat นี่ครับ มีแบบ buff นู่นนี่นั่นนะครับ เป็นสายๆนะน่าจะมีแค่ประมาณนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะ นี่เอาอะไรก่อนดี blueprint unlock blueprint ตอนนี้เรามี point อยู่ประมาณสิบใช่ไหม เอา stone ก่อนแล้วกันอ่าแล้วกดค้างนะครับ unlock อันนี้เราจะเป็นของที่เราสามารถ craft ได้แล้ว โอเค นี่ครับ ของพื้นฐานนะ แนะนำให้ unlock ของพื้นฐานก่อนก็ได้นะ อ่ะ unlock ไปก่อน อันนี้ก็พวกเชือกพวกบูปินต่างๆนะครับ อันไหนล็อกได้ก็ unlock ไปนะ นี่ อันนี้ล็อกมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกนี้ก็ต้องรอนะ อ่า ล็อกพวกนี้ไปก่อนปึ๊บ มีพวก อ่า คอปไฟ นะครับ มีพวกธนูต่างๆนะ มันบางอันก็เหมือนจะเริ่ม unlock ไม่ได้แล้วนะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อันนี้ unlock ไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เหมือนเริ่มสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งดูนะ อันนี้คือสว่างสุดที่เกมมันทำได้แล้วมั้ง ผมว่ามันก็ยังมืดอยู่นะ นี่ อันนี้คือสว่างเท่าที่เกมน่าจะทำได้แล้ว กดแท็บนะครับ การ craft อยู่ตรงไหนล่ะ work เหรอ การ craft นะครับ ให้เราเปิดแท็บขึ้นมานะ แล้วก็น่าจะเป็นคำสั่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีของเพียงพอครับ มันจะสามารถ ทำการ craft ได้นะ เนี่ยแบบเนี้ย มันก็คือ craft นี้เลยนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะ craft stone ใช่ไหม เราก็ต้องไปหากิ่งไม้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ เนี่ย เราขาดไอเทมสองอันนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถ craft ได้นะครับ เก็บไปก่อน อ่า ส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างตาลายเหมือนกันนะเนี่ย ผมเล่นเรื่อยๆรู้สึกเวียนหัวเหมือนกันนะสำหรับเกมตัวนี้ มันจะสามารถดูผู้เล่นอื่นออนไลน์อยู่ได้ด้วยนะครับผม ส่วนใหญ่จะ off กันเยอะนะ น่าจะ off กันแบบเยอะมากเลย หาออนไลน์แบบยากเลยนะ นี่ครับ อ่า แล้วก็เนี่ยกิ่งไม้แบบนี้เก็บได้ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่หินแบบนี้เก็บได้ไหม นี่เก็บไปดิ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องเข้าใกล้ๆด้วยนะ มันถึงจะเก็บได้นะครับ ลองดูก่อนว่าตอนนี้เราสามารถคราฟได้ยัง มันจะมีไอเทมสองตัวที่เราสามารถใช้ได้ก็คือตอนเราเลือกตัวนี้ครับ อ่าเช่นสมมติว่าผมจะ craft ตัว Stone Pickaxe นะครับ มันก็มีให้เลือกนะว่าเราใช้ไอเทมอันไหน เราใช้นี่นะครับ แล้วก็ ทำการกด craft ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการ craft ให้นะ ตอนแรกผมคิดว่ามันต้องใช้ไอเทมสองอันนะ แต่มันเขียนอยู่ตรงอ่าตรงเมนูครับ เขียนว่า select one นะ ก็คือใช้อันเดียว ทีนี้เราก็จะได้พวกไอเทมมาแล้วนะครับ อย่าบอกว่า craft อันเดิมนะ โอ้ my god ใช่ไหม Stone Pickaxe Stone Pickaxe เรา craft อันเดิม อืม เราอะเรา อ๋อ Stone Pickaxe Stone หืม Stone Axe Stone Pickaxe Stone Stone Pickaxe โอเค ตัดได้ยังเนี่ย นี่ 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 นี่แอนิเมชันการตัดครับ อือหือ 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 ใช้ด้วยกันได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ผิดอันหรือเปล่าลุง มันเอาไว้ตีหินมากกว่ามั้ง ใช้ stamina หมดครับ เนี่ยมันเอาไว้ตีหินมากกว่า อ่า อืม ทำไมในรูปมันดูไม่เหมือนกันเลย อ๋อ ถ้าสมมติว่าเรา craft อันหนึ่งมันจะได้ไออันหนึ่งมาเหรอ โอเค stone axe จะบอกว่าได้มาเหมือนเดิมนะ แต่ในรูปเป็นแบบนี้นะ ในรูปเป็นแบบนี้นะ อ่า ถูกแล้ว มันขึ้นอยู่กับของที่เราใช้ทำแน่เลยท่านผู้ชม ทีนี้ก็ ตัดได้แล้วนะครับ นี่ได้ของแล้ว แอนิเมชันโอเคมากเลยนะ อยากให้เกมในเวอร์ชันมือถือมีเกมแบบนี้บ้างนะ ไม่ใช่ในเวอร์ชันมือถือ ในเกมมือถือมีเกมเอาชีวิตรอดแบบนี้บ้างนะ อ่ะสรุปก็คือเราฟาร์มทรัพยากรนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการสร้างบ้านนู่นนี่นั่น อันนี้ก็มา preview ให้ดูนะ ว่าเป็นอีกเกมนึงที่แบบน่าสนใจนะ ช่วงนี้มันโดนกระแสอ่าเกม Palworld นะครับ Palworld นะ กินไปหลายเกมเลยนะ เกมใหม่ๆ อย่างเช่นตัวเนี้ย โคตรสวยเลยนะ มาออกช่วงนี้พอดีนะผู้ชม เออ ถ้าสมมติว่าลงไปแบบไม่เจ็บนะครับ เราก็ค่อยลงแบบนี้ เชื่อผม ผมเล่นมาเยอะ ปุ๊บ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  ลงชั้นนี้ไม่น่าจะเจ็บ ให้ไหลลงมา นะ ไม่เจ็บ แต่ลดไปสิบสาม สุดยอด ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้นะ โอเค ชิวๆครับ แล้วก็เจอบ้านผู้เล่นอื่นนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ พี วี อี นะครับ น่าจะมีทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยนะครับ ให้อารมณ์เหมือนอ่า ARK นะครับ แต่ว่าไม่มีไดโนเสาร์เท่านั้นเอง เออ เป็นชนเผ่ามากกว่านะ เนี่ย พามาดูนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะ แล้วก็เหมือนมันยังมีบั๊กนะท่านผู้ชมนะ ถ้าสังเกตเห็นดีๆนะ เนี่ย ไอเทมมันลอย หรือมันให้เราเก็บ เนี่ย ไอเทมมันลอย คือที่เก็บของเขาเหรอ นี่ไง เจ้าของอยู่ตรงนี้นะครับ ทำไมพี่ไม่ทิ้งดงทิ้งดาบทิ้งนู่นนี่นั่นให้มาไว้ที่เราบ้างนะ เราจะได้เก็บมาใช้นะครับ ก็น่าจะพรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ